ทุกคนรู้จักคำนี้ไหมครับ G O A T Greatest of all time <laughs> สวัสดีครับทุกคน วันนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งกับวัยรุ่นสรุปข่าวนะครับ ประจำวันที่ สาม เดือนกันยายน คลิปนี้จะเป็นคลิปประกาศผล พูดอย่างกับประกาศผลสอบ คลิปนี้จะเป็นคลิปเขาเรียกว่าประกาศเสื้อนะครับผมเบอร์เสื้อของคริสเตียโนโรนัลโดแล้วก็เอดิสันคาวานี่ จะใส่เสื้อเบอร์อะไรนะครับผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยน่าจะทราบข่าวเลยนะครับ แต่ทว่า ก่อนอื่นเลยนะครับ จะมาพูดถึงประเด็นนี้ช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ไลค์แล้วก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยเด้อพี่น้องท่านผู้ชมที่ได้ออกคลิปในวันที่ประกาศผลเสื้อโดนะครับ สวัสดีครับอาร์มผมว่าทีมเราก็สู้ทีมอื่นได้ ถึงแม้ไม่ได้กลางรับเข้ามา ถึงจะยากหน่อยแต่ทีมเราก็มีดีเช่นกันครับ อันนี้ผมเห็นด้วยนะครับ ผมคิดว่าทุกทีมเนี่ย มีจุดอ่อนกันหมด ต่อให้จะเป็นเชลซีแมนซิตี้ลิเวอร์พูลแต่ละทีมก็มีทั้งจุดแข็งแล้วก็จุดอ่อนนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทั้งตัวโค้ชโซชาเองนะครับ แล้วก็บรรดานักเตะจำเป็นที่จะต้อง แสดงฝีมือนะ ออกมานะครับ รวมถึงเราต้องแช่งให้ทีมอื่นพลาดบ้าง แล้วก็ลุ้นเรื่องของอาการบาดเจ็บ ไม่ให้มีในปีนี้ ผมนึกไว้แล้วว่ามหาเทพลินการ์ดไม่ย้ายแน่ ยิ่งพี่โดมามหาเทพเราคงอยากอยู่สู้ต่อ เล่นกับพี่โดเออเนี่ยไอดอลลินการ์ดนี่โรนลโดเนี่ย อาร์มพูดว่าโดกับคาวนี่ได้ลงพร้อมกันแน่ๆผมนี่ขนลุกเลย มันช่างน่ากลัวมากๆสำหรับทีมอื่นที่ได้เจอ กลางตัวรับถ้าเป็นกาซีเมโล คาเซมิโลใช่ไหมจากมาดริดจะสุดยอดมานะ ArmMear แต่มาดริดคงไม่ขายหรอกครับนะ เราเริ่มรักทีมแมนเพราะลินการ์ดครับอืมนะปีหน้าต้องดึงฮาลันคนเดียวพอแชมป์ทุกถ้วยจะตกเป็นทีมรักเรา ปีหน้าต้องได้น้องข้าวครับผม เดี๋ยวน้องเจมก็ return กับแมนยูเหมือนพี่โดครับ รายงานโดยนักข่าวเทียร้อย แล้วก็สุดท้ายนะครับกรีนวูดนับวันโหดมากครับพี่ขาดแค่การจบสกอร์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคมากันที่ข่าวแรกนะครับท่านผู้ชมครับแสดงความยินดีกับคริสเตียโนโรนัลโดด้วยนะครับ สามารถทำประตูนะฮะที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด คนบ้าอะไรวะเนี่ยมึงลงเล่นทีมชาติมึงยิงเกินร้อยลูก <laughs> แล้วนี่ยิงนะครับหนึ่งร้อยสิบเอ็ดประตูนะฮะจากการลงสนามนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบนัดให้กับทีมชาติโปรตุเกสส่งผลให้พี่โดเนี่ยทำลายสถิตินักเตะที่ทำประตู ในระดับทีมชาตินะครับได้มากที่สุดของมวลมนุษยชาติทำลายสถิติของอาลีดาอีได้สำเร็จแล้วนะครับ แล้วก็สถิติใหม่ล่าสุดเนี่ยบันทึกลงกินเนสบุ๊กเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ผมเกิดในยุคที่พี่โดแม่งทำลายสถิติอาลีดาอีโอ้โหสุดยอดมากครับพี่โดซึ่งหลังจากที่พี่โดโหม่งเข้านะครับพาทีมชนะนาทีสุดท้ายเผลอดีใจเกินเหตุไปหน่อยถอดเสื้อนะฮะลืมตัวหรือว่าจงใจก็ไม่รู้ <laughs> จงใจสะสมใบเหลืองครบโควต้าก็ไม่รู้จะได้กลับแมนยูไงเร็วกว่ากำหนด อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ายังไงนะ <laughs> อย่างที่บอกไปนะครับคริสเตียโนโรนัลโดนะครับสะสมใบเหลืองครบทำให้ติดโทษแบน ล่าสุดก็ประกาศทางการแล้วนะครับว่าคริสเตียโนโรนัลโดครับ ออกจากทีมชาติโปรตุเกสแล้วนะฮะเดินทางออกจากแคมป์เก็บตัวแล้ว มุ่งหน้าสู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมุ่งหน้าสู่แคริงตันคริสเตียโนโรนัลโดครับจะเดินทางมาที่แมนเชสเตอร์วันนี้ เขามีความต้องการกระเฮียมกระหือรือ ที่จะเริ่มต้นฝึกซ้อมนะครับกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยากเจอหน้าเพื่อนๆแล้วนะครับโดยเร็วที่สุดแต่ถึงพี่โดจะกลับมาเร็วนะครับแต่ว่าต้องกักตัวห้าวัน หลายคนสงสัยว่าเฮ้ยอาร์ม พี่โดกักตัวห้าวันแล้วบูโน่ล่ะ <laughs> คือบูโน่เนี่ย ตอนที่ไปลงเล่นให้กับทีมชาติโปรตุเกสนะครับ เขามาจากแมนยูซึ่งเป็นสโมสรที่ลงเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษอยู่แล้วแต่คริสเตียโนโรนัลโดนะครับ ยังไม่ได้ลงเล่นให้กับแมนยูไนเต็ดเลย ก่อนไปรับใช้ทีมชาตินะครับเขาอยู่กับยูเวนตุสมาจากตูรินถูกไหมครับเขาไม่ได้มาจากแมนเชสเตอร์เพราะฉะนั้นนะครับคริสเตียโนโรนัลโดถือว่าเป็นนักเตะใหม่ที่ไม่เคยอยู่ในพรีเมียร์ลีกมาก่อนนะครับแตกต่างจากบรูโน่นั่นเอง ทำให้ต้องกักตัวห้าวันนะครับอันนี้ผมขออนุญาต อธิบายนะฮะให้เข้าใจแบบง่ายๆจริงๆแล้วพี่โดมาจากประเทศที่มัน amber list ด้วยแหละซึ่งผมมีบทให้สัมภาษณ์ของอินซีแห่งดาเกสถานนะครับ ใครเคยดู ยู เอฟ ซี นะครับกดห้ามา คาบิดนะครับนูมาโกเมดอฟ แกเคยไร้พ่าย ยี่สิบเก้าศูนย์ ด้วยผมจำได้ นูมาโกเมดอฟนะครับกล่าวว่าเดือนที่แล้วเนี่ยผมเพิ่งคุยกับคริสเตียโนไป เขาบอกกับผมว่าเขาต้องการย้ายไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ผมเลยคาดการณ์ว่าการเซ็นสัญญาครั้งนี้มันจะเกิดขึ้น ผมคิดว่าแมนยูเหมาะสมกับเขามากกว่ายูเวนตุสสำหรับตัวผมการย้ายทีมครั้งนี้มันไม่แปลกใจเลยส่วนเดอะไทม์นะครับ tier สองในการข่าวบอกว่า ตั๋วเข้าชมนัดที่พบกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับวันเสาร์ที่สิบเอ็ดกันยายน ซึ่งเป็นนัดที่แฟนบอลแล้วก็บรรดากูรูนักข่าว tier สูงนะครับคาดการณ์ว่าจะเป็นนัดที่พี่โดเนี่ยกลับบ้าน Return to Old Trafford นะครับลงสนามในวันนั้น ราคาตั๋วครับถูก resale นะฮะ โอ้โห สองพันห้าร้อย ปอนด์ครับ ผมว่าเกินแสนได้อะจำไม่ได้นะครับว่า สองพันห้าร้อย ปอนด์เนี่ย เท่ากับเงินไทยนะครับเงินบาท เท่าไหร่กี่บาทอะเออเอาง่ายๆอะผมว่าเป็นแสนได้อะซึ่งตั๋วแบบเป็นทางการนะครับที่ถูกจำหน่ายผ่านทางสโมสรโดยตรงหมดไปนานแล้วข่าวต่อไปนะครับท่านผู้ชมครับ มันมีกระแสข่าวในสื่อโซเชียลประมาณเมื่อวานนี้ ผมเห็นเด็กในเฟซผมแชร์ข่าวนี้อยู่ ว่าทางควีนอลิซาเบธนะครับสั่งจองเสื้อแล้วก็ลายเซ็นของคริสเตียโนโรนัลโด ซึ่งล่าสุด เอส ไอ เอส ต้นทางผู้ลงข่าวว่าควีนเนี่ยสั่งจองเสื้อแล้วก็ลายเซ็นของคริสเตียโนโรนัลโด ทำการลบทวิตนะครับ พร้อมกับแจ้งข่าวว่าข่าวนี้มันเป็น fake news ไม่ได้รับการยืนยันนะครับว่าเป็นเรื่องจริง ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย ใครที่แบบว่ามีเพื่อนนะครับผมแชร์ข่าวนี้ก็ฝากไปบอกเขาด้วยนะครับว่ามันเป็น fake news นะ ข่าวต่อไปนะครับ อาการบาดเจ็บของซานโช หลายคนเป็นห่วงนะฮะว่าซานโชเจ็บหนักหรือเปล่า ผมอ้างอิงจากบทให้สัมภาษณ์นะครับผมของเกเรตเซาเกตนะครับ สรุปใจความเลยคือซานโชเนี่ยบาดเจ็บเล็กน้อยในการซ้อม กำลังพิจารณาอาการกันอยู่ แต่คาดการณ์ว่าไม่ต้องพงต้องพักเป็นเดือนอะไรนานขนาดนั้นนะครับผมแค่เจ็บเล็กๆน้อยๆนะ อันนี้คือรายชื่อนักเตะหกคนนะครับ ที่ถูกเสนอชื่อนะฮะลุ้นรางวัลนะครับ ผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำเดือนสิงหาคมของพรีเมียร์ลีกอังกฤษ แน่นอนนะครับว่าผมพูดออกคลิปแบบนี้ต้องมีรายชื่อนักเตะแมนยูติดไปแน่นอนแม่งลิ้นจะพันกัน คนแรกนะครับอลอนโซของเชลซี ลงเล่น สาม นัด ยิง หนึ่ง ประตู สอง คลีนชีต อันโตนิโอของเวสต์แฮมนะครับ ลงเล่น สาม นัด ยิง สี่ ประตู โอ้โห แม่งโคตรโหดเลย สาม แอสซิสต์ อันโตนิโอนี่แหละน่าจะได้รางวัลนะ เบนลามานะครับของเวสต์แฮม โอ้โห เวสต์แฮมติด สอง คนเลย ลงเล่น สาม นัด ยิง สอง ประตู สอง แอสซิสต์ เอริกไดเออร์ของท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับ ลงเล่น สาม นัด สาม คลีนชีต ยังไม่เสียประตูเลยที่ว่าสเปอร์เนี่ย คนต่อไปนะครับ เดมบอไลเกรของเอเวอร์ตัน ลงเล่น สาม นัด สอง ประตูนะครับผม ยิงเข้านะ สอง ประตู แล้วก็สุดท้ายนะครับ เมสันกรีนวูด น้องไม้เขียว ลงเล่น สาม นัด ยิง สาม ประตู แล้วก็ สาม ชุดด้วย แม่งใส่เสื้อไม่ซ้ำกันเลย ใส่ชุดไม่ซ้ำกันเลย แล้วก็ยิงได้ทั้ง สาม ชุดด้วย แต่ผมดูแล้วนะ อันโตนิโอเนี่ย โอ้โห คงได้ไปแหละนะครับผม ยิง สี่ ประตูนะฮะ สาม แอสซิสต์ ผลงานดีสุดเลย ผมมีบทให้สัมภาษณ์ของอังเคลดี ArmMear อังเคลดีมาเรียมาฝากทุกคนด้วยนะครับ พูดถึงเบอร์เสื้อหมายเลขเจ็ดที่กำลังเป็นกระแสนะฮะ ถูกพูดถึงในสื่อโซเชียล <coughs> ดีมาเรียกล่าวว่า ผมไม่สนเชี่ยอะไรทั้งนั้น อันนี้ผมแปลตรงตัวเลยนะ ผมแปลแบบว่าภาษาอังกฤษตรงตัวเลยนะ เออ เห็นไหมเขาเซ็นเซอร์อะตามรูปเลยนะครับ ผมไม่สนเชี่ยอะไรทั้งนั้น กับเรื่องเสื้อเบอร์เจ็ดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ดิมาเรียกล่าวผ่าน ที วาย ซี Sport ตอนแรกเนี่ยพวกเขาพูดถึงมันเยอะมาก มันก็แค่เสื้อตัวนึงอ่ะ ก็แค่เสื้อ อืม หมายเลขเจ็ดอ่ะ เอาง่ายๆ อืม ปัญหาของผมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือตัวโค้ชหลุยส์ฟันเกา เขาคือโค้ชที่ห่วยที่สุดในเส้นทางอาชีพของผม ผมอาจจะยิงประตูได้ หรือทำแอสซิสต์ได้ แต่วันต่อมาเนี่ย เขาก็จะให้ผมดูแต่จังหวะที่ตัวเองผิดพลาด อันนี้เรื่องจริงนะครับ ผมเห็นใจดีมาเรียนะ แล้วก็นักเตะแมนยูในช่วงที่นักเกาเนี่ยเป็นโค้ชนะครับ คือแม่งให้นักเตะตัวเองนั่งดูคลิปวิดีโอที่ตัวเองผิดพลาด ใครแม่งจะไม่เครียดบ้างวะ คุณนึกภาพตามผมนะ ใครที่แบบว่าไม่ทันดูนะครับ แมนยูยุคหลุยส์ฟานเกากองหลังพาบอลขึ้นมา ส่งให้กองกลาง กองกลางออกปีก ปีกส่งให้กองหน้า กองหน้ายึกยักยึกยัก ส่งกลับปีก ปีกส่งให้กองกลาง กองกลางส่งนู่น คืนโก หรือไม่บางทีเตะมุมถูกไหมครับ ถูกโมสกันทีออกมาอ่ะ ฟูลแบ็กเก็บบอลได้ แม่งเลี้ยงส่งบอลกลับให้โกให้ เด เค อาร์ กลับมาที่บทให้สัมภาษณ์นะครับผมอาจจะยิงประตูหรือทำแอสซิสต์ได้แต่วันต่อมาเนี่ยเขาก็จะให้ผมดูแต่จังหวะที่ตัวเองทำพลาด <laughs> เขาโยกตำแหน่งผมไม่เว้นแต่ละวันเลยแม่งเอ้ยเขาชอบให้นักเตะ เขาไม่ชอบให้นักเตะรู้ดีไปกับตัวเขา แต่นี่เป็นบทให้สัมภาษณ์นะครับของดีมาเรียณวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม ปี สองห้าห้าเจ็ด ณ วันที่ดีมาเรียเนี่ย ได้รับเสื้อเบอร์เจ็ด เรื่องค่าตัวเนี่ยไม่ได้รบกวนสมาธิผมเลยนะเป้าหมายของผมคือทำผลงานให้ดีที่สุดกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดส่วนเรื่องความสำคัญของเบอร์เสื้อหมายเลขเจ็ดโอ้โหมันเป็นเรื่องสำคัญสิผมย่อมย่อมดิเฮีย ย่อมรู้ดีอยู่แล้วและผมจะพยายามช่วยเหลือทีมให้เหมือนกับที่โรนัลโดและผู้เล่นคนอื่นเคยทำได้สโมสรเป็นฝ่ายหยิบยื่นหมายเลขนี้เสื้อเบอร์นี้ให้กับตัวผมเองดังนั้นผมหวังว่าผมจะสามารถพิสูจน์ตัวเองและทำมันได้สำเร็จ ดีมาเรียได้กล่าวไว้ในเวน และนี่คือห้านักเตะเตรียมเฉิดฉายปีนี้ของแมนยูทำนายโดย ArmMear เดี๋ยวจะมีคลิปหน้าด้วยนะครับห้านักเตะที่ถ้าฟอร์มตกเตรียมตัวอำลาทีมได้เลยปีหน้าแต่ผมขอไปทีละ part ละกันแม่งเดี๋ยวไม่มีคลิปลงคนแรกลาเฟลวารานกองหลังดีกรีแชมป์โลกและแชมป์แม่งทุกถ้วยกับเรอัลมาดริด วารานผ่านการพิสูจน์ตัวเองมาแล้วนะครับบนเวทีลูกหนังอย่างยาวนาน ลงสนามแค่เกมแรกนัดที่ผ่านมานะครับจะสัมผัสได้เลยถึงความแตกต่างใช่ครับเขาจะสามารถนำประสบการณ์ มาช่วยประคับประคองรุ่นน้อง จุดเด่นของตัวเองนะครับทั้งเรื่องของความเร็ว การเล่นลูกกลางอากาศ และการตอบสนองนะครับต่อจังหวะต่างๆ การวิ่งไปดักบอลการวิ่งไปซ้อนเพื่อน สิ่งเหล่านี้นะครับจะทำให้แผงหลังแมนยูแข็งแกร่งและก็เพิ่มความนิ่งมากยิ่งขึ้นไปอีก เขาจะมีโอกาสปังมากกว่าแป๊กแน่นอนนะครับ ArmMear การันตีถ้า fail เนี่ยผมให้ไปด่าเมนแรกของช่องเราในคลิปนี้ได้เลย อ้าวซะงั้น <laughs> คนที่สองอารอน วาบิซาก้าแปลกใจใช่ไหมล่ะครับ ไม่ใช่ชอไม่ใช่แม็กควายไม่ใช่บูโน่เหรออาร์มคือสามคนนี้ เขามาตรฐานตัวเองอยู่แล้วนะครับ เรากำลังพูดถึงนักเตะที่เตรียมตัวเฉิดฉาย และเฉิดฉายที่ว่านี้นะครับคือเรื่องการทำเกมบุกของอารอน วาบิซาก้าคอยต้องโดนบังคับให้โยนบอลจากนาโอเล่ครับเนื่องจากการมาของคริสเตียโนโรนัลโด คือจริงๆแล้วนะครับท่านผู้ชมครับวาบิซาก้าเนี่ย ดีหมดเกือบทุกอย่างนะเกมรับโอเคอาจจะมีหลุดตำแหน่งบ้างนะครับแต่อย่างอื่นค่อนข้างคงเส้นคงวาการตัดบอลการสไลด์บอลนะครับการแย่งบอล การดวลกับคู่แข่งนะครับหนึ่งต่อหนึ่งส่วนเกมบุกต้องยอมรับนะครับว่าเจ้าตัวครอบครองบอลได้ดีขึ้นรู้จังหวะเติมเกมมากขึ้นแม่งขาดเพียงแค่ลูกเปิดเท่านั้นครับลูก early cross นะฮะไปให้กองหน้ามง ดังนั้นนะครับอย่างที่กล่าวเอาไว้เบื้องต้นนาโอเล่แกสั่งบอมแน่นอนครับคุณดูอย่างง่ายๆนะครับนัดล่าสุดที่โปรตุเกสลงเล่นคิดอะไรไม่ออกเปิดให้พี่โดมงมึงโยนเลยเดี๋ยวพี่โดเขาจัดการเอง รับรองนะครับว่าวาบิซาก้าเนี่ยต้องโยนแน่นอนครับโยนไปเลยเปิดเลย ลองไปเปิดดูดิ แม่งโดนด่าแน่นอน คนที่สามพอป็อกบา ถ้าไม่นับเรื่องสัญญาที่ไม่ต่อสักทีนะครับ ป็อกบาถือว่าเป็นนักเตะระดับ world class เขามีทีเด็ดนะครับ อาวุธหนักในการวางบอลยาว โจมตีหลังลายคู่แข่ง อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าป็อกบานี่แหละ คืออีกหนึ่งตัวแบกเกมรุกของแมนยูนะครับ ในวันที่จอมทัพอย่างบรูโน่เล่นไม่ค่อยออก ซึ่งป็อกบาฟอร์มดีมากเลยนะครับ ในช่วง สอง ปีแรกกับแมนยู หลังจากย้ายมาจากยูเวนตุส ก่อนช่วงปีหลังๆมานะครับ ฟอร์มการเล่นจะเริ่ม drop ลงไป รวมถึงมีอาการบาดเจ็บติดตัวนะครับ จนลักพาตัวป็อกบาเนี่ยไปจากสนามบ่อยๆ ปีนี้ภาวนาอยู่กับทีมยาวๆนะครับ ไม่เจ็บไม่ป่วยเป็นไข้ รับรองได้เลยครับว่าแมนยูจะแข็งแกร่งสุดๆ สามนัดหลังสุดแอสซิสต์ไปแล้ว ห้า ประตู รับรองเฉิดฉายอย่างแน่นอน ถ้าไม่เจ็บ เออ แล้วก็ มึงอย่าลืมต่อสัญญาด้วยนะพอล คนที่สี่ เมสันกรีนวูด อีกหนึ่งนักเตะดาวรุ่งผู้เตรียมเฉิดฉายในปีนี้นะครับ หลังจากแจ้งเกิดมาแล้ว ดาวยิงซ้ายธรรมชาติขวาสิ่งแวดล้อม ผมเชื่อเลยครับว่าปีนี้กรีนวูดมาแน่นอน ถ้าไม่เจอกับอาการบาดเจ็บ หรือว่าไปก่อวีรกรรมอะไรนอกสนามนะครับ พาหญิงขึ้นโรงแรมอะไรพวกเนี้ย อีกทั้งปีนี้จะมีปรมาจารย์กองหน้าอย่างโอเลกุน่าโซชา เอดิสันคาวนี่ แล้วก็คริสเตียโนโรนัลโด รับรองได้เลยครับว่ากรีนวูดมีขั้นต่ำ สิบห้าถึงยี่สิบ ประตู มาฝากแฟนผีให้ชื่นใจอย่างแน่นอนครับ คนที่ห้า คริสเตียโนโรนัลโด เฮ้ยเดี๋ยวอาร์ม พี่โดมึงยังต้องลุ้นให้เฉิดฉายอีกเหรอ ใจเย็นนะครับว่ามันจะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ครับ โรนัลโดในแก่แล้ว โอ้ยเล่นไม่ไหวหรอกพรีเมียร์ลีก ยังไงมาก็ดับ ยิงประตูไม่ได้เยอะแน่นอน ผมขอทำนายไว้เลยนะครับว่าถ้าไม่เจออาการบาดเจ็บหนักๆครับ ยังไงซะพี่โด ก็ยังคือพี่โดครับ อยู่วันยังค่ำ เจ้าตัวก็บอกแล้วนะครับว่าเขาจะมาสร้างประวัติศาสตร์ครับ เขาไม่สนว่าใครจะคิดยังไง เขาจะเขียนประวัติศาสตร์ขึ้นมาใหม่ครับ แน่นอนนะครับว่าความมุ่งมั่นในการทำประตู ความมุ่งมั่นในการพาแมนยูไปสู่ความสำเร็จเนี่ย มันจะยังเหมือนเดิมครับ สิ่งเหล่านี้นะฮะ passion นะครับผม mentality เขาจะยังคงเป็นคริสเตียโนโรนัลโดคนเดิมครับ ยังไงซะผมก็ฝากน้องๆ แล้วก็โอเลกุน่าโซชารวมถึงสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกครั้งนึงนะครับพี่โด พาพวกเราไปสู่ความสำเร็จ เอาถ้วยแชมป์กลับมาให้ได้ครับพี่ ก่อนจากลากันไปนะครับ อย่างที่เกริ่นนำไว้ต้นคลิป สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประกาศ official ว่าคริสเตียโนโรนัลโดกลับไปใส่เสื้อเบอร์เจ็ดอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่ย้ายทีมออกไปนะฮะ แล้วก็โอ้โห แต่ละคนมาใส่ <laughs> มาใส่แทนนี่ไม่ได้เรื่องเลย จนกระทั่งมีคาวานี่นะครับ มาใส่ทำให้เบอร์เสื้อหมายเลขเจ็ดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย สามารถกอบกู้ศักดิ์ศรีและก็ความขลัง ต้องใช้คำนี้นะ ความขลังกลับมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ล่าสุดนะครับพี่โดนะฮะ กลับมาใส่เสื้อเบอร์เจ็ดอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ส่วนคาวานี่นะครับไปใส่เสื้อเบอร์ยี่สิบเอ็ดแทนแดเนียลเจมส์นะครับที่ย้ายไปอยู่กับลีดยูไนเต็ด หลายคนสงสัยนะครับว่าเฮ้ยอาร์มถามจริงแมนยูทำได้เหรอ ไปข่มขู่ไปกดดันพรีเมียร์ลีกให้มอบเสื้อเบอร์เจ็ดให้กับโรนัลโดจริงหรือเปล่า ก็ในเมื่อคาวานี่เนี่ยเขาใส่เสื้อเบอร์เจ็ดลงสนาม ในวันที่ชนะวูลแฮมตันแล้วไม่ใช่เหรอ สามารถทำได้นะครับ มันเคยมีกรณีเคสตัวอย่างนะครับ ฤดูกาล สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบเจ็ด นะครับคริสตัลพาเลซเคยเปลี่ยนหมายเลขเสื้อให้กับแอนดรอสทาวเซนครับ จากเบอร์สิบเจ็ด ไปให้ใส่เสื้อเบอร์สิบแทน ซึ่งทาวเซนนะครับเคยสวมเสื้อเบอร์สิบเจ็ด เดิม ลงเล่นในนัดเปิดสนามนะครับที่แพ้เวสต์บรอมวิชอัลเบียนครับคาบ้าน ศูนย์หนึ่ง เมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคมครับปี สองพันสิบหก สาเหตุที่สามารถทำแบบนั้นได้นะครับ เนื่องจากเจ้าของเสื้อหมายเลขสิบครับ คนเดิมอย่างโบลาซี่เนี่ยย้ายไปอยู่กับเอเวอร์ตัน ทำให้เสื้อหมายเลขสิบมันว่างลงครับคริสตัลพาเลซก็เลยจับ แอนดรอสทาวเซนนะครับ ที่ใส่เสื้อเบอร์สิบเจ็ดเดิมเนี่ยไปใส่เสื้อเบอร์สิบแทน แล้วถามว่าใครใส่เสื้อเบอร์สิบเจ็ดล่ะ จะเป็นเบนเตเก้นะครับที่ย้ายจากลิเวอร์พูลมา ก็ได้ใส่เสื้อเบอร์นี้แทน ส่วนทางฝั่งแมนยูนะครับเบอร์ยี่สิบเอ็ดมันว่างลงเนื่องจากน้องเจมส์ข้าวมันไก่ไปอยู่กับลีดยูไนเต็ดเอดิสันคาวนี่ยินยอมพร้อมใจนะครับมันเป็นความยินดีของทุกฝ่าย ผมมีบทให้สัมภาษณ์สั้นๆของโรนัลโดด้วยนะครับพี่โดกล่าวว่า ผมเองก็ไม่แน่ใจนะตอนที่ย้ายมาว่าตัวเองเนี่ย จะมีโอกาส ได้กลับไปใส่เสื้อเบอร์เจ็ดอีกครั้งหนึ่งไหม ดังนั้นผมอยากจะขอบคุณเอดิก็คือคาวานี่นะครับว่า ผมขอบคุณคุณมากๆผมขอบคุณเอดิเป็นอย่างมาก ในการที่เขาทำสิ่งที่มันน่าเหลือเชื่อนี้ หลายคนอาจจะบอกนะครับว่าโอ้โหอาร์มสงสารแดเนียลเจมส์ว่ะโดนบังคับให้ย้ายไปอยู่กับลีดยูไนเต็ด เพื่อให้เสื้อเบอร์ยี่สิบเอ็ดมันว่างลงหรือเปล่าสงสารคาวานี่ว่ะถึงแม้ว่าพี่โดจะบอกว่าโอ้เนี่ยคาวนี่เขามอบเสื้อเบอร์เจ็ดให้กับผมนะผมขอบคุณคาวนี่ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับผมมีเหตุผลมา support ให้ทุกคนรู้สึกดีขึ้น จริงๆนะครับผมคิดว่า เราไม่ต้องไปสงสารคาวนี่หรือไม่ต้องสงสารเจมส์หรอกครับ เหตุผลข้อที่หนึ่งนะครับเอดิสันคาวนี่เนี่ย เขาเคยใส่เสื้อเบอร์ยี่สิบเอ็ดอยู่แล้วนะครับในนามทีมชาติอ่าทุกคนรู้กันหมดนะครับว่าคาวนี่ใส่เสื้อเบอร์ยี่สิบเอ็ด ใน ไอ จี เนี่ยยังมีหมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับตามหลังชื่อเลยนะข้อสองนะครับเอดิสันคาวนี่ เขาพิสูจน์ไปแล้วครับว่าเขาดีพอ ในการใส่เสื้อหมายเลขเจ็ดซึ่งเจ้าตัวก็อยู่กับแมนยูอีกเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้นถูกไหมครับถ้าแมนยูต้องการผมคิดว่าเจ้าตัวเนี่ยนะฮะจากนิสัยนะครับผมจากที่ผมตามคาวานี่มา เขาไม่ใช่คนที่จะมาคิดเล็กคิดน้อยหรอกนะครับเขาเป็นมืออาชีพ จากประสบการณ์นะครับอายุขนาดนี้ผ่านโลกมาขนาดนี้ข้อสามนะครับน้องเจมส์นะฮะที่หลายคนบ่นว่าโอ้สงสารเจมส์ว่ะโดนแมนยูบีบจะปล่อยออกเพราะจะเอาเสื้อหมายเลขยี่สิบเอ็ดหรือเปล่า คือจริงๆผมว่าเราไม่ต้องไปคิดแทนให้มันซับซ้อนนะฮะขนาดนั้นหรอก ลีดยูไนเต็ดเนี่ย เขาอยากได้ตัวแดเนียลเจมมานานแล้วนะครับ เขาสนใจมานานแล้ว ก่อนย้ายมาอยู่แมนยูเนี่ยแดเนียลเจมเกือบไปอยู่กับลีดยูไนเต็ดอยู่แล้วนะครับ แต่ดีลมันล่มไง ไม่แตกต่างจากเจสซี่ลินการ์ดนะครับ ที่เวสต์แฮมอยากได้แต่ว่าไม่มีเงินจ่าย ส่วนน้องเจมเนี่ยลีดยูไนเต็ดอยากได้ เขามีเงินจ่ายไง น้องเจมก็เลยได้ย้าย แดเนียลเจมนะครับอยากลงเล่นอย่างสม่ำเสมอ โอเคครับ ก็ถือว่าให้น้องเจมนะครับ ไปเจริญเติบโตนะ ได้รับโอกาสลงสนามมากขึ้น ปล่อยเขานะครับผมไปอยู่ในที่ที่มันเหมาะสมกับตัวน้องเขาละกัน สุดท้ายท้ายสุดนะครับ ถ้าเกิดเหตุผลที่ผมยกกล่าวอ้างขึ้นมา มันช่วย support มันช่วยทำให้ทุกคนรู้สึกดีขึ้น จริงๆนะครับ ผมคิดว่าเราไม่ต้องคิดแทนให้ตัวเองไม่สบายใจหรอก ขอให้คุณมีความสุขกับมาทาดอร์ผียี่สิบเอ็ด ขอให้คุณมีความสุขกับ ซี อาร์ เซเว่น ตำนานกลับบ้านแค่นี้ก็พอแล้วครับ ถ้าเกิดชอบใจคลิปนี้ก็ฝากกระทืบปุ่มไลค์มารัวๆด้วยนะครับผม แล้วก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยเด้อพี่น้อง อยากออกคลิปก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านล่างเหมือนเดิมนะครับ น้องเจมส์อยากย้ายนะฮะ อยากลงสนามต่อเนื่อง แล้วก็ลีดยูไนเต็ดเขามีเงินจ่ายมาแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็คราวนี้ก็เต็มใจนะ เขามืออาชีพพอนะครับ ที่จะให้เบอร์เสื้อนี้กับตำนานที่เคยอยู่ที่นี่ เคยสร้างประวัติศาสตร์ที่มันยิ่งใหญ่นะครับ โรนัลโดคือ จี โอ เอ ที ครับ Greatest of all time และเขาอยู่ที่นี่แล้วครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบ้านที่ข้า บ้านที่สร้างเขายิ่งใหญ่แม่งกำลังจะซึ้งเลยเชียว แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย จุ๊บๆ